กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวต้าก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาที่เฮือนน้องสายไหมเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็คือทางบ้านอ่าดงพุงพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็บ่ได้มาผู้หนึ่งผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อ่าเอาสามีเพิ่นมานำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอ่ามื้อนี้เนาะบ่าวต้าก็ซื้อรถอ่ามาฝากอ่าน้องสายไหมเพิ่นอ่าคืออ่าเว้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้าเนาะสามีมาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเนาะก็เพิ่นก็บ่เคยอ่ามาจักเทื่อ
โดย สบายด
โดยเนาะ
ี
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อ
เจ้าก็ เนาะคลิปนี้กับอ่าต่อจากอ่าคลิปอ่ามาแต่
อ่ามาแต่หาแม่ตู้เนินเนาะ
แม่นมาแต่เฮือนแม่ตู้เนิดก็นางน้อยสิคอมเมนต์ว่าว่าเอ้าบ่าวต้าคือสูทอันเก่าเสื้ออันเก่าเนาะ
โดย แม่นสุดอันเก่าสวนเก่าเลยเพราะตั้งแต่เช้าตั้งแต่อ่าอยู่ทัดอีหังพู้นแหละเนาะ
อ่า แม่นแม่นเพราะว่า
ออกจากทัดอีหังก็มาหาแม่ตู้แล้วก็มาหาน้องสายไหมเพิ่น
เพราะว่าเห็น เห็นอัน เอฟ ซี เพิ่นอ่าคอมเมนต์มาถามบ่าวต้าอยู่ได้เอ้าบ่าวต้าวะยังบ่เปลี่ยนเสื้ออยู่ว่าซั่นนะก็มื้อหนึงก็ประมาณสองคลิปสามคลิปพู้นแหละเนาะ
โดย โดยไปให้คุ้มค่าหมดมื้อเนาะเพื่อสิได้คลิปมาแต่ละคลิปก็
แม่น โอ้ยมื้อนี้เอาสามีเพิ่นมานำจังใดแบบอ่าฮู้ฮู้สึกจังใดเนี่ยอ่ามานำนี่
โดย ก็อ่าดีใจเนาะที่ได้มาพบอ่าแม่ตู้เพิ่นแหน่แล้วก็มาหาน้องสายไหมแหน่แต่ปกติก็เบิ่งแต่นำคลิปเนาะก็เออเห็นน้องเพิ่นก็น่ารักหั้นนะก็อยาก
อ่า แม่น โดย แม่นก็
มาลิ้นมาแอ่นมาลมนำเพิ่นเนาะ
โดย ก็น้องเพิ่นเว้าว่าอยากได้รถวีโก้เนาะบ่ต้าบ่ได้ว่าแต่รถวีโก้เนาะจัดให้รถใหญ่รถรถด้ามรถพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเว้าแล้วเป็น
โดย ผู้หญิงก็ให้ลิ้นรถดามเนาะเพราะว่าอ่ารถที่เพิ่นอยากได้มันบ่มีเนาะก็เลยเอารถตัวนี้มาแทนเพิ่น
อ่าเนาะ โดย รถวีโก้ที่คืออันรถเบาเตียงอะได้เพิ่นรถขับได้รถได้เนาะ
เพิ่นอยากได้ผู้โอ้เนาะ
ก็บ่ต้าเว้ากับเพิ่นอยู่เนาะ
บ่มีเงินซื้อให้แล้วแบบนี้
เดี๋ยวบ่าวสิซื้อให้ว่าน่าจะขี่ได้ขี่บ่ได้แล้วว่ะเนาะก็ลุ้นเบิ่งนำกันไว้พี่น้องเพิ่นสิเว้าจังใดเนาะ
โดย โดย
ก็ อ่าเมื่อยบ่มื้อนี้
ก็หน่อยหนึ่งเนาะทั้งม่วนทั้งเมื่อยก็ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาเนาะมาหาผู้คนที่บ่ตาเคยมา
อ่าเนาะ มื้อมื้อนี้ถือว่า อ่า น้อยหนึงได้พ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้ถือว่ามื้อแดดๆได้นี่เนาะแต่มื้อแดดนี่หมาดโลดเนาะ
โดย ก็เบิ่งจากสภาพเนาะ
เจ้าเจ้าไปจ้าโอเคเนาะอ่าเว้าหลายก็อ่าน้อยๆน้องสายไหมเพิ่น
โดย จักอ่าเพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่เนาะคือบ่เห็นเพิ่นบ่
อ่าสิปบเด้เนาะ ก็จังว่าคอยไปนี่ก็คือบ่เห็นคนพ่อแม่พี่น้องไปเนาะเข้าไปหาน้องเพิ่นกันเลยมาลุยมื้อแรกไปพี่น้อง
หรือว่าไปหลิ้นนำเรือนใกล้บ่ปะ ของฝากน้องเพิ่นเนาะ
<laughs> มื้อแรกอ่าพาทัวร์ให้มัน
พาทัวร์คุ้มค่าเลยเนาะ
อ่า แม่ให้คุ้มค่าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้าเนาะน้องสายไหมอยู่เฮือนบ่พี่น้องคือสมอยสมีอยู่
บ่ได้เบิ่งอ่าสภาพอิหยังเลยอะ เห็นแต่เกิบอยู่บ่
จังว่าเด้อเนาะ เออคืออัดประตูแต่มอมอยู่เห็นแต่เกิบพวกมันอ่าคือว่าแวบๆเห็นอยู่ใช่ก็จะว่านะ
ซะแม่นตอนเห็นขี่รถไกลมานะคือว่าอยู่เรือนหลังพู้นแหละเห็นขี่รถถีบอยู่นะ
เอา เนาะเบิ่งเบิ่งซั่นไปพี่น้อง อ่าเอิ้นเพิ่นก่อนเนาะ เออเนาะเพิ่นกับอ่าพูดเนาะน้องเพิ่นน่ะไปลิ้นอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้องบ่ตาเอิ้นแล้วคือนี่อ่าที่ว่าเพิ่นน่ะ
ขี่รถ เพิ่นไปหลิ้นนำพี่น้องบ่
เอาเกิบไว้น่ะเนาะเพิ่นไปลิ้น
รถเพิ่นก็จอดไว้อยู่เรือนอยู่เนาะ
แม่
<laughs> รถน้อยเพิ่นก็สีชมพูพุ่นน่ะเอาแสดงว่าสามีซื้อสีมาถูกแล้วเด้นี่
อ่าเพิ่น โอ้น้องน้องสายไหมเพิ่นมักสีชมพูเด้
เด้นี่น่ะ
เอาอ่ะลองเจ้าเจ้าลองใส่มั้ยก่ะ
มีแนวมาให้ นะ แสดงว่าถูกสีที่เพิ่นมักเลยเนาะสีชมพูหวานแหวว
แม่นๆลองลองใส่เบิ่งอ่ะ
บ่บ่อยากญาดของน้องเนาะ
เอ้ยบ่บัดสิยากเนาะ
บ่บ่มักแบ๊วขนาดนั้นเนาะ
บ่แบวก็ใส่ให้เบิ่งแน่เนาะ
ไว้ให้น้อง บ่มันใส่ยากหัวสิยุ่ง
แม่นบ่เออ
แม่น
เนาะสามี
รูปบ่ตาลองใส่เออแม่นแหละเบิ่งเบิ่งมาบ่ตามา
เออ เนาะ สามีนี่บอกยากเดี๋ยวบ่ต้าใส่เองพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ต้องบ่ตา
เนาะครับ
ฟุ้งฟิงว่าได้เพื่อนสาวมาทันทีเอายับลงมาอีก
นี่ เนี่ยอันนั้นลงมาบ่
ยับลงมาอีก
นี่บ่
โม้มันก็ไกลคมเกินเท่ากันเลย
ฮะ เดี๋ยวได้จ้ะนี่บ่
เออจะแหละโอ้ยสวย
เออเนาะ <laughs> สวยไปจ้ะ
ไร้สาระขนาด <laughs> ลิ้นหาน้องใส่ไหมเพิ่นเนาะเพิ่นยังไปลิ้นมา
<laughs> ก็ ว่า ว่าแล้วก็เนาะอ่าก็คลิปก็เฮาก็เปลี่ยนอ่าคอนเทนต์พ่อพี่น้องแบบว่าอ่าหลากหลายเนาะอ่าแบบอ่าเปลี่ยนให้พ่อพี่น้องได้เปลี่ยนบรรยากาศจังซี่นะก็อ่าถ้ามีพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าแบบอ่าอยากช่วยเหลือกับครอบครัวใดเนาะบ่าวต้าก็เป็นสะพานบุญให้แน่แล้วก็ถ่ายคลิปทั่วไปแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอ้ว่า ก็จังได๋น้องใจไหมเอิ้นเพิ่นมาแล้วบ่ไหวเนาะย่านบ่
เพิ่นมาแล้วบ่เนาะ
เอาหมวยน้อย
มาพี่เบิ่งแน่นี่มีผู้สาวมาพร้อมนี่โอ
เอาไว้มีขนมมาให้เด้มื้อนี้
้ยเนาะ <laughs> ฮ่าโธ่ ป้าคือได้ชุดเซ็กซี่แท้มื้อนี้
คือมื้อนี้คือเป็นอาหมวยเนาะ
ป้าโธ่
ผู้สาวผู้สาวน้อย
ผู้สาว งาม งามบ่อีหล่ะ
งามโหย
เออมาพี่ฉันสำงามมาพี่
สมควรที่ซื้อมาให้เลยแหละ
อ่าเนาะ
เอาไว้
โดย
พอดีแล้วอู้สมว่าเพิ่นมักสีชมพูเนาะ
หยุดหยุดอ่าสบายดีก่อนสบายดีก่อน เออ
สบายด
ฟังฟังอีหีล่าบ่าวสิถามนี่อ่ามื้อนั้นอีหล่าว่าว่าอยากได้หยังก่อนนำบ่าว
อยากได้อยากอยากได้
อยากได้รถบ่
เลย
เออมื้อนี้บ่าวเอามาให้ อ่าไปไปรุ่นน้ำกันเนาะพ่อพี่น้องอ่า
ไป ฟ้ารถเพิ่นก็สีชมพูหวานแหววพุ่นน่ะ
แม่นเนาะ
พุ่นใส่ก็ใส่เกือบใหญ่
ไป
โอ้ใส่เกือบใหญ่เพิ่นว่า
เพิ่นโดดเกิบพี่น้องเกิบเพิ่นก็สีชมพูคือกันหั่นนี่อ้าเบิ่ง
เนาะ อ่า
รู้สึกว่าเป็นมาเป็นคอนเซปต์ให้น้องเลยเนาะนี่
เอ
สีชมพูปะ
อก็แรกก็สีเดียวกันเลย
ซ่อนได้บ่ บ่ได้เด้เนาะ
ท่านบ่ได้
ชอบบ่ได้เนาะ
ซ่อนบ่ได้เพิ่นว่าเอาเอาเอาวางผ้าล่ม
พ่อพ่อพ่อไปใช้อีหละ
พ่อบ่อยู่
พ่อบ่อยู่เออไปเนาะ
อีพ่อไปไส
พ่อเขาบ่อยู่
พ่อเฮาบ่อยู่เพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปหน้าบ่
เลย
เนาะ
โดยไปเข็นเอาสถิตรถก็บ่ได้บัดนี้เอ้า
กะ คุณ เนาะสู้
หาบ่
หึ
จริงบ่
ตีนบ่ถึง นั่นไผบอกให้ซื้อรถใหญ่บ่กระโตแล้วบัดนี้
ขาบ่เทิงตีนบ่เทิงเพิ่นว่า
คืองามแท้
อ้าว
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิได้เสียเงินให้น้องอีกแล้วเนาะ
เจ้าคืองามแท้เพิ่นว่าย่องเป็นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะได้เงินก็คักเลยนี่
เจ้าคือเว้าเป็นตาแพงแท้
อ่ะจอดจอดพี่พี่มานั่งพี่ล่ะเนาะ
ฮะ นั่งตังไหม
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิเอ่อตู้อ่าโต๊ะตู้ตังออกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะตู้โต๊ะตู้ตังเอานั่งเลยบาดนี้โอ้ยสองสาวเพิ่นนี่เบิ่งงามเข้ากันแท้บาดนี้
โอ้ยคือมันเป็นตาแพงเพียงคือแขวเหียนกินขนมลายบ่จังนี่ฮะ กินนมหลายบ่
อีล่า
เดิน
อีล่า
โดย
บ่แม่นบ่แม่นมักเพิ่นอยู่บ่นี่
มา
เออ
มาอีกอื้อสิได้ให้เงินขายย่องเนาะ
เออเนาะเพิ่นมัก
ตัวจริงคือเป็นตาแพงแต่เห็นแต่ในคลิปเว้าเป็นแต่แท้เว้าบ่ไลบ่ไลอยู่
เนาะ เนาะว่าบ่ร้อยบ่ร้อยเนาะเออ
ไผมัดผมให้นี่ฮะ
ทำไมเอง
มัดเองโอ้มัดงามเลยเป็นอมวยบ่มื้อนี้นะ
จังว่าเด้อเนาะ
เบิ่งผมนำมาไผตัดให้นำมาเด้อพะน่ะ
พอเฮา
เนาะ
<laughs> อีพ่อตัดให้
อาจักว่าสามีก็อยากได้อันผมหน้าม้าคือน้องเพิ่นจัก
ฮะ โอ้ยสามีเคยตัดมาแล้วเนาะ
เคยเคยตัดมาแล้วบ่
นี่ มักอยู่บ่สาวซื้อมาให้สีชมพูลองใส่เบิ่งบ่ลองใส่เบิ่งเนาะ
<laughs> เนาะ อ่าสีชมพูหวานแบวเพื่อนพี่น้อง
อ๋อสีชมพูอันแววพะน่ะอันคาดผมเพิ่นเนาะเพิ่นน่ะสวย
คักเนาะ ป๊าดอ่าสวย
<laughs> มักบ่
สวยงามเลยเนาะวิงวิงเลย
สวยงาม
ติ๊ก
แต่อย่าแต่อย่าว่าไก่เฮา
เป็นยังเขินบ่
<laughs> เปลี่ยนจังได
หาย่านเจ้า
เอ้า <laughs> บ่ตาเป็นตาย้านบ่อีหล่ะคือย้านบัดนี้
ย่านเฮ็ดหยัง เนาะ เอ้าคือว่าอยากได้รถน้ำบ่าวคือว่าย่านบ่าวอะ
บ่อยากได้รถดิให้อยากได้รถวิโก้ผู้ใด
โหพอดีได้คันใหญ่พะนะ
เต้นเต้นเต้นเช่น
เพื่อนซื้อรถก็ซื้อรถนี่น้อยวันนี้
อ้าวเนาะ
ขี่บ่ได้เพิ่นว่า
แต่บ่าวยังเว้าอยู่ดิอ่าบ่ฮู้ว่าสิขี่ได้บ่ขี่ได้เด้ว่ะ
มันก็ขี่มันอันนี้อันนี้อันนี้รถใส่ดิน
แต่ เออรถ
เอาอีหล่าก็ตักดินใส่แล้วก็ขับเองบัดนี้
อ่า เนาะเบิ่งเด้ออ่ามื้อนี้มื้อนี้เอาน้อยส่ำนี้ก่อนมื้อหน้าก็เอาใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเนาะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนขี่ได้เนาะ
ไปปล้นรถอันเบาเตียงเด้อ จักได้รถใหญ่ส่ำเบาเตียงไปปล้นรถเราเด้อ
อ่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นอยากได้รถใหญ่ส่ำไอ้เตียงพุ่นเด้
<laughs> บ่ โอ้
น่าแต่จังได๋อันอ่าแบบอยากได้อยู่บ่รถแบบนี้หรือว่าบ่มักบ่
บ่มักอยากได้รถไง
เอออยากได้รถใหญ่เนาะ
บ่
นี่ไปไม่ได้เห็นแบบนั้น
เออเอาเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแนวใดอันนี้เองเพิ่น
เออ
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องเบาเบาต้ากะอันนี้ก็ซื้อแบบว่าอ่าต่างเว้าทำนองเพิ่นแหละเนาะน้องน้อยสิว่าตัวได้พ่อแม่พี่น้อง
ส่ำดาราน้อย เขินบ่ เขิน <laughs>
โอ้ว่าแต่แต่น้อยนี่มักได้นี่
มักลิ้นรถบ่
มักได้รถ
เอ้าเป็นไดบ่ชิน
คักบ่
ไม่อยากใส่ไม่อยากใส่
บ่บ่อยากใส่ดอก
บ่อยากใช้เนาะเอาออก
อายเจ้า
อย่ามันเจ็บอายเพิ่นน่ะเอาไว้ใส่ไว้ใส่ผู้เดียวซะ
อาย เออซับซ้ำซ้ำว่าซ้ำว่าอันลมกับอันเอ้ยอันฮู้ชื่อเพิ่นแล้วบ่นี่ถามถามถามเพิ่นได้แม่
พูดหรือยัง
เจ้าชื่อหยัง
เอ้ยซื้อเมเอ้ยเม
เอ้ยมี
ไอ้นี่
เออจื้อจื้ออ้ายได้อยู่บ่
โดย
บ่ฮู้
เอ้า
เอ้า
<laughs> คือว่าจั่งซั้นล่ะ
ไอ้ต้าเนาะ ไอ้ต้าเนาะ <laughs> โอ้เพิ่นว่าจื้อบ่ได้
สงสัยมาหาหลายคนจนบ่จื่อชื่อ
แม่โอ้เนาะบ่เว้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ้ายๆหลายคนมาหาเนาะจื่อจื่อไผแหน่ได้นอกจากไอ้เตียงนี่ฮะ
เจ้า
ชื่อเจ้า
หือ
จื้อเจ้าเพิ่นน่ะ
เอ้ยหาก็มาเด้อสิจื่อ
จื้อและงามเนาะอีหล่าเนาะเออ
จื่อชื่อไว้เนาะ
บ่จื้อเบิดคน
บ่จื่อเบิดคุคน
เออบ่จื้อเบิดคน ผู้ใดมาเฮ็ดหัวกันไดใหญ่ให้นี่คืองามแท้
พอเฮ็ดเอง
แม่นบ่
โอ้พ่อเฮ็ดเอง
แม่น
เออ
อุ้ยจะบาด
จะเป็นหยัง
จะบาด
เป็นเป็นหยังอะนะ
เป็นหยังน้ำแข็งนะโอ้แข็งคือบาดล้มมาเลยจั่งใด
อืม พาไผจะซื้อให้นะฮะ
แม่ บาเจียง
บ่เตียง
เตียง
โอ้มื้อนี้พ่อเจ้าไปทางใด
บ่ฮู้บ่มูนา
เอาไปมื้อนาบ่เอาเพิ่นไปเฮ็ดหยังมื้อนา
ไปลูกนะ
เอาไปลกหญ้าพ่อแม่พี่น้อง
ไปลกหญ้าเบิ่งข้าวเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดนาคือกันแล้วว่ะ
แม่นๆ โอ้ยเฮ็ดคือกันได้เนาะแต่ก็เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเฮ็ดบ่หลายปานใด
<laughs> แนมเพิ่นบ่เคยเห็น
<laughs> เจ้าจักปีก็จื้ออยู่บ่นี่ฮะ
บ่ฮู้
เอ้ยบ่ฮู้บ่
บ่บ่เจออายุตัวเองซ้ำ
เอ้า ก็อ่าเว้าตามประสาเด็กน้อยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางเอฟซี
โดยไปถือสาเนาะ
เพิ่นก็คอมเมนต์มาเนาะว่าโอ้ยว่าซั่นอ่าน้องสายไหมเพิ่นก็เป็นแต่ฮักแต่แพงเนาะก็คือเว้านั่นแหละ
เพิ่นเว้าเป็นเนาะ
อืมเพิ่นเบิ่งอยู่เด้นี่
ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งได้ล่ะ
อ่าเพิ่นย้องว่าเป็นแต่แพงกินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
กินข้าวกินข้าวกับชิ้นแหง
บัดตอนเว้นเด้เอา
น้องผุนผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ชาสติ๊ก
โดย
เออ
เบิ่งนี่ปากอีหล่ากะทาไผทาให้สีชมพูหวานแหววพุ่นน่ะ
ถ้าใช้เอง
ทาเองโอ้ยสิเป็นช่างแต่งหน้าเองบ่นี่ฮะ
ผู้ใดซื้อมาให้สติ๊กนี่ฮะ
พอเฮา
โอ้
พ่อก็รู้ลูกสาวเพิ่นมักงามเนาะ
เนาะ โอ้คืออยากคืออยากงามแต่น้อยเนาะ
เอาบ่ มาเทื่อหน้าสิซื้อลิปสวยๆมาให้
อ่ะอยากอยากอยากได้หนังนำเพิ่นบอกเพิ่นเด้อ
อยากได้
แนวแต่งหน้านะ
อยากได้จังนา
เครื่องแต่งหน้า
เอออยากอยากอยากได้หยังแนว
ได้แต่งหน้า
อยากได้
มีหยังแหน่อันแต่งหน้ารู้จักหยังแหน่เลย
อยากได้อยากอยากได้อยากได้เกิดแย่ง
อยากได้เกิบอีแยง
เกิบอีแยง
เอ้าว่ามัก
เกิบส้นสูงเนาะพี่น้องเกิบอีแยงเพิ่น
ว่ามักผู้บ่าวก็เดียวว่า แต่งตัวแบบผู้บ่าวว่ามักผู้สาว
อันนี้มันไม่ได้เป็นผู้สาวอันนี้โต๊ะสิไปกินโต๊ะละบัดนี้
<laughs> เนาะจิ้มจิ้มโต๊ะนี่ก็ว่าโต๊ะอ่ามันมันเป็นการสาธิตเนาะ
อันนี้อันนี้ผู้สาวนี่
เออ
เนาะผู้สาวนั่งกปกเอ้ยก็ไปจิ้มโต๊ะแล้วล่ะเนาะ
<laughs> เมื่อเมื่อกับอ่าน้องตุลเพิ่นนี่จักว่าเข้ากันคักปานหยังบ่จักเนาะ
หึ เว้ากันคือสิเว้ากับหมู่หมดคืนเนาะอันนั้นก็เว้าเก่งพออันนั้นเดะ
อันนั้นนี่ อันนั้นก็สิบ่ได้อายเด้พี่น้องแบบว่าเว้าได้นำเบิดเนาะให้อยู่กวกๆนี่ก็ถ้าได้ยินเสียงเพลงนี่ยองโลดเนาะ
โดย เพลงตัวนี้เพิ่นมักเนาะ
อัน แม่นะเทาว่าเพิ่นเว้าบ่เป็น
เมื่อบ่เมื่อหลิ้นนำสาว บ่เมื่อเป็นหยัง
ไม่อยากเมื่อ
บ่อยู่เพื่อนนะสาวบ่มีอันน้องบ่มีหลานเดะบ่เมื่อบ่เมื่อบ่ได้กินขนมผู้เดียวมีพยาธิเด้อค่ะ
อืม
ถ้าอยากไป
บ่อยากไป
บ่อยากไปเพิ่นว่าเนาะ
อยากยันเจ้าตี
โอ้ย้านตีเอ้ยเอ้ยบ่ได้ตีเนาะ
ตี
อีหล่าอีหล่าดื้อบ่ซะอีหล่าดื้อเอ้ยตีได้
เพิ่น เพิ่นบ่ได้มีน้องเด้อ
เฮ้บ่ได้ดี
อ่าบ่ดื้อ
ถ้า เลย
บ่ดื้ออยู่นำได้
เอ้าปล่อยให้
ถ้า
บ่
สองสาวเพิ่
อยาก
อยู่
นลมกันบ่แม่พี่น้อง
เพิ่นบ่อยากอยู่เนาะคนแปลกหน้าเพิ่นว่า
ถ้ามีเฮา
อันนี้เนาะเอ้ายังบ่ได้เบิดบ่ซะ
มีเห่า เมื่อพอดีเลยเอ้ยสิเอาซอขีดอบไอน้ำให้พร้อมบ่บ่อยากให้เฮาตายบ่
เออ
ให้ได้คือกัน
เนี่ยอยากให้ตายคือกัน
เออ
และให้อยากเทใส่แบบแบบแบบนี้
อืม
แบน
อืม
แบนแบบบ่มีตาหั้นใด
มันได้มันได้สิเห็นหุ่งจ้ะเนาะว่าซั่น
แม่นหั้นแหละ
ได้สิเห็นหุ่ง
เอ้มันจึงบ่ปกหน้าอีหล่าเวลาอีหล่าบ่อยากเอาผมมา
เออได้งามขึ้นมาทันทีเลยน่ะป๊อดโต
บ่อยากเอาผมมาลงนะ
งามขึ้นมาทันทีเลยหั่น
มีเห่าอีหลีบ่นี่ฮะ
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นมีเห่าเด้เนาะ
หือ
มันมี
ติดนำหมู่หรือว่าเป็นเองเดี๋ยวนี้
เออรถถีบนี่ผู้ใดซื้อมาให้นี่ล่ะ
ติด บ่บ่าวเอ็นบ่าวเอ๋
บ่าวเอ
โอ้แอซื้อรถถีบน้อยให้
อ๋อบ่าวเอซื้อรถถีบน้อยมาให้เพิ่นเนาะคืออ่ามัก
งามเป็นตาแพงแท้ ขี่ลิ้นมันมือแล้วเนาะ
มักสีหวานแหววเลยเพิ่นก็ได้
พูดแก้มกับข้าตุนตุน
เออ แก้มก็ขาวตุ้นๆอยากได้อยู่บ่แก้มขาวตุ้นๆบ่อยากได้เป็นจั่งใดคือบ่อยากได้
ย่องเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหยัง
ผู้สาวผู้ผู้สาวผู้ผู้สาวอายเจ้า
เอออายเด้เนาะเพิ่นเป็นผู้สาว
ใช่อีหล่าว่าอายไอ้ตาซะเมื่อกี้บ่เจอไอ้ตาซ้ำว่าซั่นคือว่าไอ้
เนาะ
บัดนี้
ตามาหาดุอยู่
เจ้าอายข้อยเฮ็ดหยังแต่กี้เจ้ายังขอหอมแก้มข้อยอยู่
แน
อายคือกั่น
อายบ่
อาย
เออ
อายคือขอหอมแก้มเพิ่นซะ
เนาะมามามาเทื่อแรกก็ขอหอม
ลืมเคยเพิ่นแล้วว่า
นี่มันก็ขึ้นไปได้แล้วบัดนี้นั่น
แก้มพ่อแม่พี่น้อง เออพู้นโอ้เนาะเออบ่ฟ้าวขี่บ่ฟ้าวขี่
มันก็ขี่ไปได้แล้วบัดนี
อ่าตัว้นี้เอามาเป็นเออเอาตัวนี้เอามาเป็นรางวัลก่อนเด้เอามาเป็นแบบอ่า
มาเวลาจึงดิ้นนะ
แบบจั่งใดรางวัลเนาะแบบว่าเอออายุส่ำนี้ได้
แต่รถน้อยส่ำนี้ก่อน
ได้รถส่ำนี้อ่าอายุใหญ่ส่ำหนึ่งก็ได้ใหญ่ส่ำหนึ่ง
นี่ นี่ให้สิบอก
จั่งใด
หือเอาเนาะ
ไปแล้วอีหล่าไปตักดินใส่
เออพู้
ซั้นแล้วไป
ตึ้น
เออมาเอามาไว้ก่อนบ่ได้ไปลิ้นจั่งใดเนาะโอ้ยมือเปื้อนเบิดแล้วฮะ
ลิ้นกองดินทรายเด้อ มานั่งเว้านำป้าลุงเพิ่นก่อนเด้อ
เออ
เบิ่งไปแข่งบางหญ้านี่ติดเต็มอยู่ไปแล้วไผเก็บให้บัดนี้
เนาะ
เจ้า
อ้าวผู้ใจเอ้ยมาเก็บให้
เนาะ
เอ้ยมาเก็บให้มีแต่สิเอามืออยู่นำเลยได้เนาะนี่
ค่ำบ่พอมาบ่แลง
เมื่อบ่ซักมาอยู่นำ
ฮะ
ค่ำบ่พอมาบ่แลง
คำ
อืมค่ำเพิ่นว่าเนาะ
คำผู้ นี่มือเปื้อนเลย
นี
แน่เห็นบ่ไปลิ้นเมื่อกี้
่บาดนี้ นี่เช็ดใส่นี่นี่ขอบโต๊ะนี่เออเออซั่นแหละบ่อืมมีแต่บักหญ้าเนาะกะโจรน่ะย่าขึ้นแล้วบ่เฮือนน่ะ
เด็กน้อยเนาะ
ยัง
มันมามันยังมาขึ้นอยู่โจรน่ะ
เอายังมาขึ้นอยู่
โอ้ยคันเฮาดิ
อืม <chuckles>
เฮาสิบ่ดองใส่บ่ดอกบัดนี้
ดังคือกัน
โอ้ยเฮาเฮานี่มันบ่แม่นสิว่าดอกง่ายปานใดเด้เนาะแต่ว่า
<laughs> ดองอีกบ่เนาะ โอ้แต่เด็กน้อยไผก็เคยเป็นคือกันเนาะ
แม่นเจ้าเคยเป็นบ่
โอ้แต่ยังน้อยก็เคยเป็นเลยเนาะแต่สูตรอีแม่นี่บ่เคยแทะหัวมีแต่เอาซอกขีด
เออเท แล้วก็อบไว้บ่
จุ่มน้ำอบไว้
เออปบบ่
บ่เกิน ตาย <laughs> บ่ได้ว่าแต่ปบเนาะ
เอาเนาะ สลบเลยพ่อแม่พี่น้อง
คนบ่เนาะเฮาตาย
จ้าๆเนาะ
<laughs> แต่ยังน้อยเป็นคือกันเนาะเฮาเฮาบ่ได้ค่อยรักษาหรือบ่ก็ติดนำหมู่หั้นนะ
ว้าว่าแล้วก็คักอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าหัวอ่าบันไดเพิ่นนี่เบิ่งๆเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันครับโอ้แบบพ่อเฮ็ดเองติล่ะโอ
จั่งใด
โดย
พ้อเป็นช่างเองเลยงามเนาะ
ขนาดเนาะ
โดย
ได้คันไดงามเบิ่งบ่ต้า
มีประตูพร้อมฮะ
สรุปสรุปบ่อยากเมือนำบ่อยากเมือนำเดี๋ยวนี้นะ
<chuckles> เอ้า
เมือบ่ซะมาอยู่นำบัดนี้ฮะ
บ้า บ้า
อย่ากอดเพิ่นละบัดนี้เอ๊ะเห็นแล้ว
บ่อยู่ อื้ ออยู่ๆก็อยากกอดแพงเลยบ่แพงก็
แพงเจ้า
เพลงเพลงเอาแล้วพวกเพิ่นอนุญาตนะ
มาอยู่นำ วะ
บ่
แพงวะ
เฮาอยากบ่อยากเมื่อนะเจ้า
ฮะ บ่ยังบ่อยากเมือมาแพงซื่อๆก็ได้
จ้ะ
มีมี
เอาบ่แพงเลย
รถแจกขนม
มีประตูพร้อมเด้เออก็มีเด้บัดนี้เนาะเฮือนเพิ่น
รถแจกขนม
เออมาแต่ก่อนบ่มีประตูบ่
เออ แม่น
โดย
มาแต่ก่อนน่ะบ่มีประตูคนยังขึ้นลักเอาเออเข้าเพิ่นเพิ่นว่าเอ้ยก็ก็ไปปั่นหมู่ลิ้นนำแหละรถน้อยนี่
รถทาง
ขนมนำปันหมูกินน้ำกินหลายเขียวเหียนเบิ่งนี่เขียวเหียนมันได้กินขนมหลายบ่จักนี่ฮะ
เออ <chuckles>
แกะขนม
แกะบ่
เออ
ลองกินเบิ่งเนาะ
แกะแกะบ่ย้านเพิ่นกินนำบ่น่ะเพิ่นก็มักกิน
บ่
แหวกวะ
ขนมคือกันนะเนาะ
ให้กินก็คือกัน
อืมถ้ามีเพิ่นก็มักแทะขนมคือกันเด้พ่อแม่พี่น้อง
ซะแม่ก็มักกินขนมเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าแพงถ้าแพงเราถ้าแพงเราได้นี่
แพงบ่
เอาแพงบ่อ่าอันยิ้มยิ้มใกล้ๆกันอยู่ห่าผู้ผู้ใดเนาะเป็นตาแพงกว่ากัน
แพงเพิ่นว่า <laughs>
เจ้านี่
เออ
ยิ้มเขียวเหียนพุ่นน่ะ
อ่าแนมๆอ่าแนมมาเบิ่งอยู่ห่าเออผู้คือ
ยิ้มไหม
เจ้างามกลัว
กันเลย เจ้างามกว่าเพิ่นว่า
ย่องเป็นพี่น้อง
เนาะย่องเป็นย่องเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย คุณแนมเบิ่งกล้องยิ้มให้ป้าลุงเว้ย
<laughs> เอ
ยิ้มงามๆ
อเนาะไปเนาะพากันแกะขนมกินแล้วก็
อยากกินขนมนำ นะ
อยากอ่ากินนำน้องสายไหมกันเด้นี่เนาะ
อุ้ยเฮา
เฮา
แม่นบ่เบิ่งหามันเป็นตัวใดเว้าคือใดเนาะบ่ตั๋วใด
ป๊าดโธ่ บ่ตา
ว่าคิดตัว
โอ้ยเนาะเสียหัวให้น้องเพิ่นบาดนี้
งมหาเบิ่งยันออกมาใส่เสื้อบ่เนาะ <laughs> โอ้ยเฮาไต่เด้พี่น้องถ้าถ้าตอนนอนเนาะ
<laughs> แม่น
เอาบ่ตามีแนวแกะบ่
แกะบ่ได้บ่เบิ่งเนาะอ่าเดี๋ยวบ่กล้าสิแกะให้
เล็บสั้นดึงบ่ได้
เรียนจะมีบ่
โอ้ยเด็บบ่าวมีเด้อเด็บบ่าวเนาะ โอ้นี่มันเป็นหูอยู่นี่ มื้อนี้ก็เนาะพวกกะเฮือนแม่ตู้เนิร์ดกับอ่าเฮือนน้องสายไหมเพิ่นใกล้กันพ่อแม่พี่น้องก็
โดยบ้านต่อบ้านเนาะ
แม่นผ่านมาทางนี้ก็เอาก็อ่าแวะมาลิ้นน้ำน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะเอา คนรถ มีโอกาสก็แวะมาหลินน้ำน้องเพิ่นเลยเนาะ
จักหน่อยอ่า เอฟ ซี เพิ่นสิว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่เข้าใจนะอ้าวเนาะอ่าคือเที่ยวไปหาดุแท้นะ อ่า ก็ มาเยี่ยมมายามที่แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคนเคยอ่า
เคยเคยไปมาหาแวะน้องเพิ่นเนาะแม่ตู้ก็เที่ยวแวะดุอยู่
มาแวะเนาะ โดยน้องเพิ่นก็อ่าเด็กน้อยเนาะเพิ่นก็ตามประสาเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่
แซ่
โดย
น้องเอ้ย
บบ่นี่
ลองกินเบิ่งบ่เบิ่งไอ้แกะให้มา
อืม
คุณอาย
แซ่บบ่เนาะหึ
แต่ว่าว่าอาย
ลอง
เอื้อย
ลองลองป้อนกันมาอยู่
บ่ปล่อย
บ่ให้ป้อน
อาจารย์ป้อนบ่าวก็ได้
อ่ะลองป้อนไอ้ตาเบิ่งดู
ปึ๊บ
ลองชิมดูแซ่บอยู่บ่
สิให้ไปกิน
ให้ไหมอยากกิน
ให้ไอ้ตากินก่อนว่าสิ
เออ
<laughs> บ่อยากป้อนคือป้อนคำใหญ่แท้ล่ะบัดนี้
อ้าว
กับ อ่าเนาะ สรุปแล้วซื้อมาให้อ่า
ให้ไผ
กินเอง
อ่าน้องน้องเพิ่นบ่ลืมคิดเองเนาะให้ไหมล่ะ
อืมรูปป้อนรูปซื้อมากินเองพี่น้องเอ้ย
อืมเนาะหารครึ่ง
ยัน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 แขวยันแขวจะคัดมือ
อ้าวรถถีบได้ขี่ขี่เป็นไรล่ะ
นั่นค่ะคันมือ
ขี่แบบนี้
อ่าลองลองดูขี่เป็นแล้วบ่ฮะ
ขี่ไปแล้ว
อ่าเนาะสามีเด้ขี่เป็นอยู่บ่เลยฮะ
ขี่เป็นแล้วก็ลืมเลยเนาะใหญ่มาแล้วขี่
อ่าพี่พี่พี่ขี่ขี่มาเดินทีละ เนาะ
รถถีบเพิ่นก็เอลซ่าพุ่นน่ะ
เฮ้บ
ระวังล้มเด้
เบิ่งที่ให้อันสามีกับน้องเพิ่นน่ะลองขี่อันแข่งกันลองเบิ่งเนาะ
เอาเอาเอาโค้งทางไหนบัดนี้
เบิ่งเบิ่งนี่ช่วงสิบ่เป็นตาทั้งสองคนดอกพี่น้อง
โค้งบัดนี้ เอาออกบ่ได้ ได้บ่
พี่พี่พี่พาพาพาน้องเพิ่นออกมาพี่เนาะ
รถเพิ่นถอยบ่ได้แหม่
อ้าวบาดนี้เอา
เบิ่งว่าไอ้ย่อให้ไหม
พาผมมาเนาะ โอ้ยมีแต่ผู้เก่งครับพี่น้องเอ้ย
อ่าไปได้บัดนี้
ครับไป
เอาไป
ขี่มาเลย
บ่มีแฮงฮอดสิขี่รถบ่น่ะอยากได้รถถีบไฟฟ้าพะน่ะ
พูดพูดพูดขี่ไปทางนั้น มันมันกว้างอยู่เนาะ
คันโอ้ย
น่าขี่
คันเอาขานี่ออกเจ้าขี่ได้บ่ล่ะ
เนาะ
ขี่ไม่ได้
ขี่บ่ได้
เจ้าต้องเฮียนเอาขานี่ออกเจ้าจึงปั่นรถถีบเองได้เด้อคันซั่นแล้วมันขานี่เจ้าสิถีบยาก
อ่า
ต้องเอาออกทีละขาพอให้มันครึงไปนำ
แม่นแม่นโอ้
ขาอันนี้มันขี่ยากได้
เบิ้งใส่เกิบใส่เจ็บเกิบก่อนเกิบจะ
เอาให้สามีเพิ่นเป็นนะ
จังได๋
ไข่
ครูสอนบัด
อยากใส่เกิบซาวนี่ อ่ะลองเบิ่ง
เกิบจะไงบะ
ใส่ถือเบื้องถือคู่อยู่บ่บาดนี่เอ้า
เกิบใหญ่
เกิบไง
เอาบ่ได้ญาติเกิบบ่ถือบัดนี้
ใหญ่เนาะ
<laughs> พอสูงนำเกิบพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นเนาะ
ผู้นี้ผู้นี้ช่วงกูเจ้า
โดย
โอ้
อีก
โหเนาะเพิ่นได้เกิบอันใหญ่ว่าเพิ่นก็สูงกว่าเลยเนาะ
สูงนำเกิบบ่
แม่น
ไปลองขี่บ้างไหม เดี๋ยวจิหน่อยก็ใหญ่สูงส่ำเอื้อยนี่เพียงแอวเลยเด้
เพิ่นแทกกัน แม่นจักหน่อยกันใหญ่ทันกันแหละเอ้าลองเบิ่งดู อึบ อึบโอ้ยได้หน่อยเดียว เนาะเบิ่งบ่าวสิขี่ให้เบิ่งนี่
อ่าอย่าเฮ็ดรถ
เออเนาะ
น้องมันสิหัก
ได้อยู่ดอกเนาะเพราะว่ารถรุ่นซำนี้ได้อยู่หน่อยนึงเบิ่ง
ได้ค่ะบ่
ได้ได้ได้เพราะว่า
หาขี่รถน้องนี่
อ่าเนาะ โอ้ยซำซำนี้นี่ถือว่า บ่บ่น้อยดอกเนาะ อู้มันเป็นน้ำอันนี้สามีเนาะ
ก็ยังบอกอยู่มันเป็นนำอาคาค่ำต้องเอาคาค่ำออกเฮียนขี่ธรรมดา
นี่ มานมาน
มันเหม็นแนวบ่บ่ตะ
มาน
ให้กว่าเด็กน้อยบ่ตาก็ได้
เนาะ
มาตาเทินให้เอา
อู้อู้บ่ได้พ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้เพราะว่าหัวเข่ามันเลย
ว่าเขาอันรถมันจ้อว่ารถน้อยอย่าขี่ของน้องแหม
เนาะ อ่า
บ๊ายบาย
ถีบบ่ได้เนาะได้แต่ทำนี่พี่น้องเอ้ย
บายไปขี่เมื่อพุ่นเด้อ จุบลาจุบลา ขี่เมื่อขี่เมื่อบันทีนไป
สิพายุกล้อได้บัดนี้กดแอลเด้อปานปาน
ไปบัดนี้
คักน้อยล่ะเนาะ
มันแม่นแนวลิ้นบ่
ตอนนี้ตอนนี้คนใหญ่แต่เพิ่งสิขับได้
เออเอาลองลองเบิ่งเอาผู้ผู้ผู้น้อยเอา เอ๊บ เอ๊บ
อีหล่าเข้าโรงเรียนหรือยัง
โอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นยังอันสิเข้าปีนี้เด้อสามี
หื จักปีแล้วคือยังบ่เข้าโรงเรียนอยู่
จังว่าเนาะพูนเออคือแล้วคือแล้วบาดนี้เนาะ พูนเออ พูนเอา
มียกล้อพะนะ
พอแล้วก็
ตามภาษาเด็กน้อยพ่นเนาะพี่น้อง
<laughs> ลิ้นมี ลิ้นผู้เดียวเพิ่นได้ส่วนหลายกับหมู่หมู่ก็
ลิ้นผู้เดียวเนาะ
อ่าแบบอ่าอันนี้เพิ่นพอเพิ่นเว้านะไปลิ้นน้ำหมู่ก็ดื้อเพิ่นว่า
จังได ดื้อกว่าหมู่เนาะ
<laughs> แม่นมาไว้มาไว้เนาะ
แต่ส่ำนี้นะน่าสิเข้าอันปสามได้แล้วนะ
โอ้
ฐานโรงเรียนนำบ้านนะ
เพราะว่าอันเจ้าเขาเฮียนตอนจักปีก็
หกอ่า ห้าปีไว้นั่นแหล้ว
ห้าบ่
ถ้าเด็กน้อยซุมื้อนี้เขาเข้าไวแล้วบ่ตาถ้า
แม่น
ใหญ่ส่ำนี้มันสิขึ้นปสองปสามแล้วนะ
เอาเนาะ จ้าจ้าพูด
ห้าหกปีอะปหนึ่งปสองมาแล้ว
ไปทางไหนบัดนี้ว้าวเนาะ
อ๋อล้มใส่รถได้
โอ้ย ไปกินเนาะโอ้ย จ้าจ้า ถีบยังบ่เป็น โอ้ยอ่ะจอดจอดจอด
มองมองมอง
พอแล้วเนาะ
กินนมไหมลูก
อัน พอพอพอบ่อยู่น่ะสิอยู่กับไผค่ะ
อยู่คนเดียว
เอาบ่ได้ย้านบ่ อืมเนาะ
เคยอยู่คนเดียว
เออระวังเด้อหมอนี่ล้มทับนี่เอวหักบ่ได้หมอนี่เนาะ <laughs> หมอนี่ล้มทับเอวหักก็มองรถหมอนี่
ผู้สาวไปแล้ว
ไส เพิ่นสิเฮ็ดโอ้เพิ่นเพิ่นก็เอาขนมเจ้าไว้ ไปเมื่อเฮือนพุ่นเมื่อเก็บขนมไว้ก่อนหน่อยเอ่อมันยังคาบเด้ ไปไปไปลง เนาะ เออเพิ่นเก็บขนมใส่ถุงใส่หยังไว้ให้ เนาะ ว่า
เฮ็ดหยังกลับมาบัดนี้
รถมีผู้สาว
อ่าผู้สาวมาขึ้นรถนี่เพิ่นว่า
โดย
มาขึ้นรถนี่ให้พี่ชอดนี่
โอ้ยยันรถอีหลาหัก
จ้าจ้าเนาะ
มาขึ้นรถ
บ่จะได้ค่ารถอีหลาหักเอ้ยแฮงหนักอยู่
ชื่อ อ่าชื่อรถอันมาขี่บัดอันได้ชู้บัดนี่เอายืนยืนจับดีอยู่อันน้อยเบาสิเมื่อป้าได้นี่เนาะ
บ่บ่ให้มา
อ้าวบ่ให้เมื่อมีแต่สิเอาเมื่อนำเท่านั้นแหละซะ
บ่เมื่อ เออเออเนาะงั้นอย่าเมื่อนำได้จ้ะ
เมื่อบ่เมื่อนำ
หาแกหาแกตีเจ้า
อ่าตีเพิ่นว่า
เพิ่นย้านเพิ่นย้านหมู่ตีเพิ่นบ่อยากเมื่อนำ
โด ยโดยเนาะ จ้าจ้าโอ้อันอ่าเว้นมื้อเว้นนี่อีหล่าไปอยู่กับไผก็
อยู่คนเดียว
แม่นบ่
อยู่ผู้เดียว
เอ้าบัดบัดบ่าวมาคือเห็นไปอยู่เฮือนอันน้องสมเพิ่นจ้ะ
ไปลิ้นนำไผซะ
แม่
เออไปลิ้นอยู่พุ่นบ่โอ้เนาะก็โอเคจันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็อ่าตอนนี้มันก็เริ่มจะค่ำแล้วเนาะ
โดย แม่นตะเวนก็ค่อยค่ำลงแล้วเนาะพาเลาะเบิดมื้อมื้อนี้ก็ได้
เออ จ้าจ้าเป็นจังได๋อันได้มาพอมาเห็นน้องเพิ่นแล้วนี่
ก็ตาหักตาแพงเนาะพี่น้องเว้าเป็นคือเคยเห็นในคลิปหั้นแหละ
เนาะ ว่าเป็น จนเว้าบ่ทันเพิ่นว่าซั่น
โดยก็ แม่นก็อาจสิดื้อสิซนตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นเนาะก็บ่ถือสาเพิ่นดอก
<laughs> อ่า จ้าจ้า
แต่เด็กน้อยฉลาดได้เพิ่นเว้าเก่งเว้าเป็นแนวนี้หั้นเนาะ
แม่นแม่นไปเนาะจ้าจังซั่นก็อ่าไปอ่าบอกน้องเพิ่นเนาะอ่าไปสบายดีน้องเพิ่นแล้วก็อ่าเดี๋ยวจังสิได้อ่าขอตัวกลับเนาะแล้วก็สิบอกให้น้องเพิ่นนี่ไปลิ้นอยู่เฮือนน้องสมเออเอาขนมขึ้นไว้บ่อีหล่านะ
โดย โดย ใส่กระ ใส่ตารถไว้บ่หรือสิเอาขึ้นโอ้ขึ้นไว้ซะ เอาขึ้นไว้
เอ อเนาะรถน้อยพร้อมนี่เนาะอ่ารถรถน้อยนี่ก็เอาขึ้นไว้เนาะเพราะว่าอันนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อ้าว บ่ตะน้องให้ขึ้นไขประตูให้
เออ
ไว้ในหันก็ได้ล่ะ
เออไว้อันอยู่เทิงนี่แหละเออบ่มีผู้ใดเอาดอกเนาะเออโอ้มีประตูประต่างแบบพากระแอมมายังคักแน่ละบัดนี้คือสิบ่มีคนมาลักดอกมันยังรถน้อยสิเอาไปลิ้นบ่น่ะ
ไว้ในหัน ปลอดภัยแน่เนาะ เอาไปเล่นใส่
เอ อ
ดินอยู่พุ่นแก่ดิน
อ๋อลิ้นอยู่พุ่นเพิ่นว่าเอ้าซะเนาะอันฉันก็ไปลิ้นกับน้องส้มเพิ่นท่าพ่อเด้อจะอยู่ผู้เดียวเด้อเอาสบายดีอันบ่าวไว้
โดย ไปดีปะลุง
สบายดี
อ่าเอาขอขอบใจป้าลุงเพิ่นพร้อม
สบายดี
จับใจเด้อ
เหียนไหน
โอ้
ให้ค่าย่อง
เอาเงินพอให้น้องเพิ่นได้
<laughs> ให้ค่าย่องไว้ซื้อขนมเฮ็ดได้ก่อนเอา
ซื้อกินขนมว่าซั่น เอ
จ้า
อเนาะเออขอบใจว่าซั่นจ้าเจ้าก็โอเคแล้วซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็เอาไว้พบไปพ่อเนาะกับบ่าวต้ากับสาวเมย์ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ขอตัวกลับบัดนี้เนาะก็
จะสั้นเหรอวะ โดย ไปดินบ่บัดนี้ โดย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะจงอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขูสู่คน
ไปหาเธอไปจิต เรา
ท้ายนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายด
โดยสีบายดีล่ะอ่า
สบายดีไหมลูก สบายดีก่อนไหม
โดยสบายดีก่อนเนาะบ๊ายบายพ่อ
โดย
เออ
บาย